โห ปีหกศูนย์
ดรจีนนี่ลงสระเลยลงสระเลย
ยินดีที่ได้รู้จัก ผมธันวา
ผมยาว
เขาดังขนาดนั้นเลยเหรอธันวาแล้วว่ามันเป็นชาย ดังมาก
อุ้ยโอบมีที
พ่อลูกแม่งเกลียดกันชิบหาย
อุ้ย
สำหรับเลิก เราต้องรู้ว่าอะไรควรรักษา
อุ้ย
อะไรต้องเสียสละ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
แล้วหน้าที่สื่อมันคืออะไรวะพี่
อุ้ย
ใครมีความเห็นเรื่องนี้บ้างครับ
มีครับทำไมปัญญาชนที่กลับจากเมืองนอก ชอบเอาทฤษฎีฝรั่งมาอธิบายสิ่งที่เราต้องเจอทุกวัน
ลองสร้างพื้นฐานให้คนด้วย
พวกเราจะไม่หยุดแค่นี้เว้ย
โอ้ย
ฉันอยากให้เลิก แต่งงานกับเทวีลูกสาวฉัน
เฮ้ยแต่ว่านะสนยุกับอโป
สุดท้ายที่คุณก็ต้องจากไป
หนึ่งสองสาม
พวกหัวรุนแรงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์
มึงจะไปเสี่ยงทำไม
มีคนที่คนด้วยพวกแม่งนั่นแหละ
ก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วเปลี่ยนอะไรได้เหมือนกัน
ขอต้อนรับทุกท่านสู่แกรนด์พาราดิโซค่ะ จัดดิ ไอ้เดียว
ดาราเยอะมากครับ ว้าว
หล่อมาก
น้องมันเป็นคอมมิวนิสต์
นี่ต่อ
ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของดวงใจ Cheers
น่าสนใจ โอ้ยช่องเจ็ด
เดี๋ยว เออเดี๋ยวนะมันมีที่เป็นนักศึกษาใช่ไหมอันนั้นมันเขาเรียกอะไรนะ
มีเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อะเขาเรียกอะไรอะทางการเมืองอะ
ใช่เอออะไรนะลืมอ่ะอยู่ๆหนูก็ลืมอ่ะไปขอโทษนะ
ไม่รู้
มันปีหนึ่งเก้าหกสองใช่ปะ
หนึ่งเก้าหกเก้า
หนึ่งเก้าหกสอง
หกเก้า
อืม
เอ้ยหนึ่งเออหกเก้าใช่ขอโทษหนึ่งเก้าหกเก้าใช่ค่ะอ๋อมันคือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจะตั้งเกาะกองทัพปลดแอกประชาชน
มันคือพศเลย อืม
อ๋อก็คงจะแบบ
อิงเหตุการณ์นี้มา
อืมแล้วมันยังเป็นปีที่เดินทางไปดวงจันทร์ครั้งแรก
อืม
ว้าว
อ๋อก็เลยเริ่มต้นมาจากไอ้นี่ไงดวงจันทร์ตอนนั้น
ใช่เขาก็เลยพูดถึงเรื่องดวงจันทร์แล้วก็น่าจะพูดถึงเอ่อประวัติศาสตร์ไทยในตอนนั้นด้วยพร้อมกับยุคแบบอู้
อือหือ
รุ่งเรืองของศิลปะหรือเปล่ามันดูศิลปะมันแบบรุ่งเรืองมากเลยนะหมายถึงว่าในเรื่องของแบบว่าการแต่งตัว
ความบันความบันเทิงความบันเทิง
เออความบันเทิงเอออะไรอย่างนั้นอะหนูเห็นคร่าวๆมาเขาก็จะบอกว่าเรื่องเนี้ยเขาบอกไม่ใช่ซีรีส์วายแต่มันจะเป็นซีรีส์
อือหือ เป็น
original เกย์ใช่ไหมที่เขาพูดเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นหนูคิดว่ามันน่าจะแบบนำเสนอความแบบว่าเป็น
อืม
realist มากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ความแบบในโลกของเกย์จริงๆดีกว่า
ความความเป็นจริง
อืม
เออความเป็นจริงของเกย์อะไรอย่างเงี้ยก็
ซึ่งน่าสนใจนะ
ใช่
มันอิงประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็ว้าวมันจะเป็นยังไงนี่
ใช่ น่าจะแบบเห็นอีกด้านหนึ่งเหมือนที่เขาพูดตอนจบว่าอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์
ของดวงจันทร์
เออพอยอะมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละว่ามันจะ
มีส่วนที่เราไม่รู้
เออมัน
ใช่คม
ส่วนที่จะปิดบัง
น่าจะ
คมไหมอะไรอย่างเงี้
อะไรขนาด
มัน
ยเออ
ไหน
น่าจะเป็นเหมือนฝั่งอโปมาจากต่างประเทศ
ที่ เนียบ เออใช่เขามี
ก็เลยเหมือนแล้วแล้วกลับมาที่ไทยก็เลยเหมือนแบบความคิดอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
อ่าก็เป็นไปได้
แต่แบบความอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์คือนี่แหละ
ความเป็น
ประเทศไทยจริงๆอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
ไม่น่าสนใจ
อืม
เออ
พอที่เขามีพูดเรื่องว่าจากเอาความคิดจากเมืองนอกใช่ปะเข้ามาอยู่ใน่แบบประเทศไทย
ใช
อือหือ
แล้วตัวอโปคือหล่อมากแต่งตัวเนี้ยบมากแบบเออหล่อ
ขอสารภาพว่าคือไม่รู้จักดารา
โอเคเข้าใจ
เลยแต่รู้จักดาราบางคนสนยุทธอะไรอย่างเงี้ยรู้จักเออ
เออ
แต่ก็ดูไม่ออกอยู่ดีว่าลงใครคู่ใครหรือใครทำอะไร
ยังดูไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าก็อย่างที่เขาบอกว่ามันน่าจะเล่าเรื่อง
งง
คิดว่าก็คงเป็น MileApo แล้วก็ส่วนยุคน่าจะเข้ามาในในในตัวเรื่องของของความด้วยเออแล้วก็ในเรื่องของความเกี่ยวกับมัน
ใช่ ในชีวิตของอ อโปปะ อืม
สัมพันธ์
เกี่ยวกับความคอมมิวนิสต์ใช่ไหมมัน
อืม
ใช่
ก็คือส่วนยุคคือแบบราชการอะ
อืม
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืมเพราะว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่สนยุค ในเรื่องเขาไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ จับก้นอโป
ใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอจากผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
จับ
เหมือนเหมือนต้องแต่งเหมือนสนจะต้องแต่งงานปะแต่ว่าไปจับก้นใครก้นใครยังดูไม่ออกเลย
งานกับเทวีลูกสาวฉัน
ก้นผู้ชายค่ะ
อ๋อ
นี่ต้องแต่งงาน
แต่ไม่รู้ก้นใคร
เนี่ย
แต่ก็ไม่รู้จักใครเอออาจจะเป็นชุด
ไม่ เสื้อเสื้อเหมือนกัน เอ้ยไม่ไม่ใช่อโป แต่ว่าต้องเป็นต้องเป็นใครสัก
ไม่ ไม่อาจจะสื่อว่าแต่ต้องแต่งงานแต่ก็ชอบผู้ชายไง
ขอย้อนย้อนไปอีกได้ป่ะว่ามันมีคน
แต่งงานกับเทวีลูกสาวฉัน
อ๋อไม่ได้
ไม่รู้เดา คิดว่าน่าจะก้นอโป
อืม
เนี่ยเขาหันมามอง
เนี่ยไงเขาอยู่ข้างหลังอะ
ใช่
สุดท้ายที่คุณมันต้องจากไป
เออก็คงผู้ชายแหละแต่ว่าไม่ให้เห็นว่าเป็นใครอ้าวแล้วกอดใครอะเมื่อกี้
สุดท้ายที่คุณมันต้องจาก
ไม่รู้
อโป
ไป
อโปเหรอ
อ๋อชุดอโปจริง
สุดท้าย
ไหน
ที่อยู่บนมอไซค์หลังไม้อะ
ที่คุณมันต้องจากไป
เออ
สีครีม แต่มันเหมือนมันจะมีสองช่วงป้าช่วงที่ที่ไมค์ผมยาวแล้วไมค์ผมสั้น
หรอวะ
ผมสั้น
ไม่เห็นอะ
มันจะมีช่วงหนึ่งหลังๆ
ด้วยเหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
อะไมค์สลับ
แต่คนจะจูบกับไม้อ่ะ คือโอ
โอ้ยงง ความสัมพันธ์นี้
น่าจะซับซ้อนด้วยแหละ
อีลุงตุงนาง
เนี่ยอันเนี้ยผมสั้นเห็นปะ
เออ โอเค น่าจะปวดหัวนะ
อืม
<laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นซีรีส์ที่
ก็คงจะเครียด
มีมีให้พูดเยอะและปวดหัว แล้วก็น่าจะเข้มข้น ทั้งในเรื่องของ การเมืองและ การเมืองสังคมและ
ความรัก
ความรัก ใช่เพราะว่ามันดู
อย่า อีลุงตุงนางมากเลย
<laughs> อยู่เออไม่ไม่
อีกดูอีกรอบก็ยังงงว่าใครคู่ใครใครอะไรยังไงเออ
แต่ว่าไมค์กับโปก็เออน่าจะคู่กันนั่นแหละคนที่จูบใต้น้ำอ่ะเออ
อ่า ฮะ
ต้องมารอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวตัวเต็มออกเราทำกันแน่นอน
อือฮึ
นี่ไปแล้วนะครับ เจอกันจ้า
บ๊ายบายค่ะกดไลค์กดแชร์